เขียนการ์ตูนหน้ากากเสือเขียน เรื่องอะไรวะอัศวิน เดี๋ยวนะ ลืมชื่อเลย <laughs> อภินิหารอัศวินอภินิหาร ที่มันมีโลดักอ่ะ
นิทรรศการ Life นะครับเป็นนิทรรศการในการสะสมของ คุณนำทองแซ่ตั้งนะฮะ ก็คือว่าตั้งแต่คุณนำทองเนี่ยเป็น dealer อิสระแล้วก็มาก่อตั้งแกลเลอรี่นำทองแกลเลอรี่ในปี 1997 นะฮะในระหว่างที่ดำเนินกิจการแกลเลอรี่แล้วก็ มี ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายงานศิลปะด้วยแล้วก็โชว์ exhibition นะครับก็มีงานบางส่วนเนี่ยที่เก็บด้วยโดยเฉพาะงาน portrait เพราะว่านำทองพี่นำทองเนี่ยเป็นคนที่ชอบงาน portrait มาก
จริงๆงานชิ้นแรกๆน่าจะเป็นไทยวิจิตร ชิ้นที่เดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างตัวนั้นนะเป็นชิ้นแรกเพราะว่าตอนที่ไปเสนองานให้ลูกค้าแล้วเนี่ยพอในชุดนั้นเขาจะทำอยู่3ชิ้น แล้วสุดท้ายเนี่ยเรามานั่งนึก ก็อยากได้งานเขาแต่ตอนนั้นไม่มีเงินซื้อ จนขายงานเขาได้แล้วก็เอาเงินส่วนนั้นน่ะกลับไปซื้องานไทยวิจิตรมานั่นเป็นชิ้นแรก ศิลปินส่วนใหญ่ที่ทำงานเกือบทุกคนเนี่ยอย่างเช่นวสันต์ ชาติชาย ไอคามินเนี่ยเพลินศิลปินที่หลายคนที่ผมทำงานร่วมกันมาเนี่ย ในระยะแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมีงาน portrait ซึ่งจริงแล้วก็ไม่ใช่ศิลปินที่ทำ portrait เวลาผ่านมาเนี่ยตอนนี้วิธีที่เราคิดหรือรู้สึกกับงานของ portrait ตอนนี้มันไม่ใช่แค่คนใกล้ตัวแล้ว ตอนหลังเนี่ยพอเวลาเรามีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศหรือเราได้ไปเห็นงาน ศิลปินรุ่นใหม่ๆซึ่งบางทีเนี่ยผมไม่รู้จักเขาเลย อย่างยกตัวอย่างวินเนอร์เนี่ยไปเห็นงานครั้งแรกที่โชว์อยู่ที่มาเลเซียเงี้ยเราก็รู้สึกถึงงานน่ะ คือไม่ได้ถามด้วยซ้ำไปว่าคนนี้เป็นใคร แล้วก็ซื้องานเข้ามาชุดแรกเนี่ย2 ชิ้น <laughs> นี่เหมือนใครไหม ไอ้เว่ยเว่ย ศิลปินจีน
Portrait อีกชุดหนึ่งของพี่คามินเนี่ยที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะเป็น3ชิ้นซึ่งทุกชิ้นเนี่ยจะใช้ผมแล้วก็หนวดทุกอย่างของแกเองนะฮะ คือ portrait ชุดนี้จะเน้นไปที่เรื่องของตัวเส้นผม หนวดเครา มันแสดงให้เห็นว่าผมเนี่ย มันแสดงระดับฐานะหรือว่าตำแหน่งของบุคคลนั้นในสังคมนะถ้าคุณไว้ผมยาวเขาอาจจะบอกว่าคุณเป็นฮิปปี้ถ้าคุณ ไม่มีผมไม่มีคิ้วเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นนักบวช
สำหรับผมเนี่ยเป็นความรู้สึกที่มีความกดดัน แต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้าสังเกตดูในทั้งตัวงานของคามินเองวิธีคิด หรือแม้กระทั่งศิลปินอย่างมานิตที่ทำงานถ่ายทอดความเป็น portrait ของคามินออกมาเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไป ความสงบ มั่นคงกับความที่เป็นตัวตนของเขาเนี่ยมันชัดเจนมากใน portrait ซึ่งจริงๆสะท้อนอยู่ในงานเขาเองด้วยซ้ำไป
ในคอนเซปต์ช่วงหลังๆมาเนี่ย คุณนาวินพูดเรื่องพื้นที่นะฮะพูดเรื่องที่มีคอนเซปต์นาวิน Stage ขึ้นมา พื้นที่สมมุติโลกของนาวินหรือว่าความเป็น ความสวนการสวมทับของเรื่องของไอคอน อย่างชุดนี้ชุดที่มาโชว์ในเทศกาลนี้จะเป็นงาน เซรามิก ที่ล้อเลียนกับ ภาพของเหมาเจ๋อตง เขาก็สวมรอย เข้าไปเป็น ผู้นำแล้วก็มีหนังสือปกแดงที่หน้าปกจะพิมพ์ว่านาวิน Stage นะฮะ ซึ่งมันพูดเรื่องพื้นที่สมมุติ พูดเรื่องบุคคลสมมุติ พูดเรื่องการสมมุติบางอย่างขึ้นมาจากโลกที่ไม่มีจริง
ตัววันสว่างเองเนี่ยจะเคยพูดถึงว่าแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวของตัวเองได้พูดถึงแต่สำหรับผมเนี่ยแค่เห็น portrait เห็นใบหน้าของแต่ละคนในชุดนี้ผมก็รับรู้ถึง อารมณ์ หรือรับรู้ถึงบุคลิกถึงชีวิตใน portrait นั้นๆได้ในหลายรูปถ้าคุณสังเกตดูแต่ละภาพเนี่ยบางภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่าบางคนเรารู้สึกว่าสัมผัสถึงความที่เป็นความโดดเดี่ยว หรือบางคนเราสัมผัสถึงอารมณ์ของบางคนที่มีเหมือนกับมีประสบการณ์มี ชีวิตในความเป็น ตัวตนตัวเองเนี่ยมากมายในงาน portrait ชาติชายบอกว่าในช่วงนั้นน่ะเขา สังเกตเห็นบางอย่างบนใบหน้าผม ซึ่ง ในลักษณะที่บอกว่าหน้าตาแบบประเภทกร้านน่ะประเภทผ่านอะไรมาเยอะ เขาก็เลยอยากเขียน ในลักษณะหน้าผมเนี่ยซึ่งเขาชอบเขียนใบหน้าคนที่ไม่ใช่เป็นหน้าแบบดู เรียบร้อยดูสวยดูแต่ต้องมีลักษณะที่ พิเศษกว่าเขาถึงจะเขียนใบหน้าแต่ละใบหน้า มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างกัน ที่เขาพูด หน้าผมประมาณว่าหน้ายับ <laughs> ตอนนั้นพูดในลักษณะว่าหน้ายับ <laughs> ไอ้ความหมายยับก็คือประเภท กล้านหรือผ่านอะไรมา
นิทรรศการ Life นะครับจะเป็นนิทรรศการที่นำเสนอ portrait ตอนนี้จัดแสดงอยู่ที่นำทองแกลเลอรี่อารีนะฮะ ก็เริ่มจัดแสดงตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาถึงวันที่ 28 กันยายนนี้นะครับถ้า ผู้ใดสนใจหรือว่า ใครที่ สนใจในเรื่องของงาน portrait ก็ เป็นงานถือว่าเป็นงานศิลปะที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งนะแล้วก็เป็นหลายชิ้นงานก็เป็นงานที่หาชมได้ยากนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ได้ปะ